ปัญหาทุกวันนี้นะคะหนิงเชื่อว่าเป็นภัยเงียบที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็คือปัญหาในเรื่องของสายตาค่ะครึ่งวันทุกๆคนเนี่ยจะต้องอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์มือถือของหนิงเนี่ยนอกจากการไถฟีดดูอะไรแล้วเนี่ยการทำงานของหนิงทุกวันหนิงจะต้องอยู่ในแสงเจอไฟในสปอตไลท์เนี่ยที่เยอะมากๆปัญหาที่อยู่ๆเกิดขึ้นกับชีวิตหนิงเลยก็คือตาแสบตาแห้งแล้วก็เริ่มมองอะไรเบลอๆแล้วไม่ชัดก็เลยได้มีการไปปรึกษาคุณหมอนะคะคุณหมอก็บอกว่าตาของคนเราเนี่ยพอเวลาเราอายุเยอะมากขึ้นมันก็จะเสื่อมไปตามวัยแต่สมัยนี้เนี่ยดวงตาจะเสื่อมได้ง่ายนะคะกว่าในสมัยก่อนมากด้วยการไถฟีดโซเชียลเนี่ยแหละค่ะดังนั้นวันนี้จะดีกว่าไหมอย่าเพิ่งให้เกิดปัญหาเรามาเริ่มป้องกันกันซะก่อนนะคะด้วยการทานวิตามินตัวนี้เลยค่ะชื่อว่า บิลเบอร์รี่ พลัส นะคะของ Oswell Life ค่ะคือกินแล้วเนี่ยนะตาที่เคยแสบเคยแห้งนะก็ใสแป๋วเลยนะคะและใครเคยที่มีน้ำตาไหลตลอดเวลาตาไม่สู้แสงนะคะกระบอกตามีปัญหาก็สามารถช่วยได้และใครที่เป็นโรคแล้วเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคต้อลมต้อหินต้อกระจกนะให้ทานตัวนี้เสริมเข้าไปด้วยเขาเน้นในเรื่องสารสกัดสำหรับดวงตาโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นบิวเบอรี่ค่ะลูทีนค่ะซีแซนทีนนะคะแล้วก็สารสกัดอื่นๆรวมถึงสิบสองชนิดด้วยกันได้โดสสูงสุดและเข้มข้นมากๆจึงรับประทานแล้วเนี่ยเห็นผลอย่างชัดเจนพวกตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายยังบำรุงผิวให้ผิวสวยอีกด้วยค่ะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะไม่มีผลข้างเคียงแล้วสามารถทานได้ยาวๆเลยนะคะเพราะเขาเนี่ยได้มาตรฐานนะคะ จี เอ็ม พี มีออ ยอด้วยแล้วก็ผลิตนะคะในโรงงาน Pharmaceutical Grade เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยค่ะและทุกๆคนเลยที่อยู่หน้าจอโทรศัพท์มือถือเป็นระยะเวลานานๆทานเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหานะคะเพราะหนิงบอกเลยว่าการรักษาเสียเงินแพงกว่าการป้องกันค่ะ